ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะค่ะวันนี้เรามาพบกันเป็นครั้งแรกนะคะในวิชาภาษาไทยก็คือทสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เราเรียนสัปดาห์ละสองครั้งนะคะส่วนการวัดผลประเมินผลนั้น ก็จะเป็นอัตราส่วนระหว่างหกสิบกับ สี่สิบ นะคะเพราะนั้นนักเรียนต้องต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะหกสิบ สี่สิบนี่ นักเรียนอาจจะทำไมได้คะแนนน้อยสักนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้านักเรียนเอาใจใส่กันดีๆแล้วก็รับรองได้ว่า นักเรียนได้สี่ครูพร้อมที่จะให้สี่กับทุกๆคน นะคะครูพร้อมที่จะให้แต่นักเรียนส่วนใหญ่ไม่พร้อมที่จะรับเนี่ยน่า น่ากังวลใจจริงๆนะคะปีที่แล้ว ได้สี่กันรู้สึกประมาณสัก ยี่สิบคน นะคะห้องหนึ่งก็ตกแล้วเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ แต่หวังว่าปีนี้ คงจะมีคนได้สี่กันมากเพราะมองหน้าตาแต่ละคนเนี่ยหน้าตาสดใสหน้าตาท่าทางเอาจริงเอาจัง นะคะค่ะตอนนี้เราก็เรามาดูในลักษณะของการติดต่อสื่อสารอย่างอย่างตอนนี้ครูกำลังพูดครูก็ถือว่าเป็นภาษาที่เราทำไมติดต่อกันเป็นการสื่อสารชนิดหนึ่งใช่ไหมคะนอกจากการพูดแล้วยังมีอะไรอีกที่เป็นการติดต่อสื่อสารกัน คะ มีอะไรอีก การ การพูดแล้วมีการอะไรอีก การเขียนและอะไรอีก การอ่านแล้วมีอะไรอีก การฟังพูดอ่านใช่ไหมพูดแล้วก็อ่านแล้วก็ฟังแล้วก็เขียนใช่ไหมฮะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร นักเรียนคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นักเรียนบอกว่าการพูดสำคัญที่สุด แล้วถ้าพูดอย่างเดียวไม่มีการอ่านนักเรียนจะมีความรู้ไหม ก็ไม่มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสิ่งประกอบกันใช่ไหมคะการพูดการอ่านแล้วการฟังล่ะถ้าฟังไม่รู้เรื่อง ก็พูดไม่ได้ศัพท์เหมือนกันใช่ไหมคะก็พูดไม่ได้การเขียนก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการฟังการพูดการอ่านการเขียนจะทำไมกันจะสัมพันธ์กันนะคะเพราะนั้นในการเรียนภาษาไทยเราก็ต้องเรียนให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะช่วงนี้ครูจะเป็นคนพูดแต่ต่อไปในอนาคตไม่นานนะคะนักเรียนก็จะทำไมกลายมาเป็น คนพูดบ้างนะคะแล้วก็ทำหน้าที่สลับกันครูจะนั่งฟังนักเรียนก็จะมี จะเป็นคนออกมา พูดบ้างนะคะ แต่นักเรียนจะทำได้ต่อเมื่อนักเรียนทำไมต้องมีการเตรียมตัวแม้กระทั่งเวลาที่ครูจะสอนครูก็จำเป็นต้องทำไมคะต้องเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวกันทุกทุกคนเลยนะคะเวลาสอนเราต้องพยายามสอนให้ตรงตามหลักสูตรนะคะแล้วก็ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังของเรา นะคะว่าเราคาดหวังหรือว่าหลักสูตรเขาคาดหวังไว้อย่างไรเราจะต้องพยายามให้เด็กของเรามีคุณภาพในลักษณะนั้นนะคะเพราะนั้นวันนี้เราก็มาดูเราจะมาเรียนเรื่องการอ่านเสียก่อนแล้วอ่านอะไรนะคะนักเรียนคิดว่าอ่านอะไรควรที่ควรจะรู้อย่างยิ่ง ที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยของเรา อ่าอ่านวรรณคดีเพราะนั้นวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการอ่านวรรณคดีตอนนี้นักเรียนดูก่อน นะคะค่ะ มาดูว่า วิชาอะไร โอ๊ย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  อ่าเราจะเรียนเรื่อง เอ๊ะ ทำไมเป็นวรรณคดีนิราศเลย สงสัย นะคะอ่า หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งวรรณคดีนิราศนะคะเรื่อง เรื่องการอ่าน วรรณคดีอ๋อเรื่องจะมาที่หลังนะคะค่ะ อืม ค่ะนะคะให้นักเรียนดูนะคะวรรณคดีนิราศนิราศหมายถึงอะไรไปเดี๋ยวเราค่อยพูดกัน นะคะ นี่ต่อมาเราก็มาดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเราคาดหวังไว้ว่าถ้านักเรียนทำไมได้เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้ได้อ่านเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะอธิบายความคิดเห็น นะคะอธิบายแล้วก็แสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกลักษณะเฉพาะของวรรณคดีไทยได้ นะคะ ต่อไปเลยนะคะ ครูจะเร็วสักนิดหนึ่งนะคะนักเรียนต้องฟังแล้วก็ เวลาที่จดนะคะคงบอกนักเรียนว่าไม่จำเป็นต้องจดทุกตัวอักษรนะคะฟัง ตาดูหูฟังมือ มือต้องทำไมคะเขียนไปด้วย นะคะ อย่าทำอย่างเดียว โรงเรียนนี้เราสอนให้นักเรียนเป็นผู้ใหญ่ นะคะพอนักเรียนตอนนี้เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต่อไปเราก็มาดู สาระการเรียนรู้นะคะหัวข้อที่หนึ่งเราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องความหมายของการอ่านนะคะนอกจากรู้ความหมายแล้วต่อไปเราจะต้องรู้จุดมุ่งหมายของการอ่านนะคะการอ่านอะไรอ่านวรรณคดีด้วยนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องการวิเคราะห์องค์ประกอบของวรรณคดีว่าจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเวลาที่เราอ่านแล้วเราจะได้ทำไม ตั้งปัญหาไว้เลยว่าอ้อเราจะรู้เรื่องโครงเรื่องนะนะคะเราจะรู้วัฒนธรรมของเอ่อของไทยเราในสมัยแต่ละสมัยแต่ละยุคนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ จะมีการ พิจารณาเนื้อหาแล้วก็รวมทั้งแนวทางแนวทางในการที่เราจะดูว่าเนื้อหาเป็นยังไงแล้วเราจะพิจารณาวรรณคดีอย่างไรนะคะ หัวข้อสุดท้ายจะมีแบบทดสอบ จะมีแบบทดสอบให้นักเรียนนะคะ อ่า ตอนนี้เราจะมีคำประพันธ์ขึ้นมานะคะคำประพันธ์ บอกว่าอ่านักเรียนอ่านพร้อมกัน ค่ะอันนี้เป็นคำประพันธ์ของคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะซึ่งถือว่าท่านเป็นกวีรัตนโกสินทร์คนปัจจุบันนะคะได้กล่าวถึงความสำคัญของการอ่านมาคารวะผู้ ผู้อะไรคะ ผู้ถือหนังสือก็คือทำไมผู้ที่อ่านอะไรคะอ่านหนังสือนั่นเอง นะคะแล้วถ้านักเรียนอ่านมากเท่าไหร่ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนมากเท่านั้นนะคะแล้วทำให้มนุษย์เราทำไมคะ มีความรู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้ชิดกันเพราะเราอ่านอย่างสมมุติเราอ่านเกี่ยวกับเรื่องประเทศวรรณคดีของเอ่อของประเทศอเมริกาเราก็จะรับรู้ว่าอเมริกาเขาเป็นอย่างไรใช่ไหมคะประชาชนเขาเป็นอย่างไรศิลปวัฒนธรรมเขามีอะไรบ้างของไทยเรามีอะไรบ้างเราทำไมสามารถที่จะรับรู้ได้ไหมได้นะคะเพราะนั้นการอ่านเป็นสิ่งที่ สำคัญนะคะก็บอกว่าผู้ที่มีความสามารถในการอ่านก็มักจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วด้วยนะคะบอกว่ารวดเร็วกว่าผู้ที่ไม่สนใจในเรื่องการอ่านนะคะและหนังสือทุกเล่ม ครูจะบอกกับนักเรียนอยู่เสมอนะคะหรือว่า ไม่ว่าจะคุยกับใครก็ตามครูบอกว่า อ่านต้องอ่านทุกอย่างในเล่มแล้วเราใหม่เก็บผลประโยชน์ขึ้นมาให้ได้ ใช่ไหมคะเก็บผลประโยชน์มาให้ได้บางเล่มหรือบางส่วนคิดว่าไม่มีประโยชน์แต่จริงๆแล้วมีไหม มีอาจจะไม่ได้ใช้ในตอนนี้แต่ต่อไปเราอาจจะได้ ได้ใช้ก็ได้นะคะค่ะเพราะนั้นจำไว้เลยนะคะ ว่าการอ่านเป็นสิ่งสำคัญตอนนี้เราก็มาดูความหมายของการอ่านคิดว่าการอ่านน่าจะเป็นยังไง การอ่านก็คือทำไมคืออย่างไร การ การดูข้อมูลก็คืออ่าลองดูความหมายบอกว่าการอ่านก็คือการใช้สายตาเนี่ยไล่ไปตามตัวอักษรที่เราทำไมคะ ที่เราเขียนใช่ไหมคะหรืออักษรที่เขาเขียนขึ้นมาแล้วอักษรเหล่านั้นมาผสมกันเป็น ถ้อยคำนะคะ ก็คือเรียบเรียงไว้เป็นข้อความนะคะ แล้วสมองมันก็ทำหน้าที่อะไรคะรับรู้แล้วก็บันทึกนะคะบันทึกไว้ในสมองสมองเราเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์คือบันทึกทุกอย่างตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่ง เกือบจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตก็ยังไม่ทำหน้าที่บันทึกไว้ใช่ไหมคนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่คนแก่ๆทำไมคนที่มีอายุมากๆจะจำได้หมดทุกอย่างไหม ไม่ได้แต่ท่านจะไปจำเอาตอนเหตุการณ์ตอนเล็กๆตอนแรกๆนะคะนะคะหรือว่าตอนที่ท่านผจญกับ อะไรนะคะ สิ่งที่ประทับใจของท่านนะคะท่านก็จะพูดอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมคะอันนั้นก็คือลักษณะของคนที่ทำไม คนที่ อายุชักจะมากแล้วนะคะเพราะนั้น แล้วเหมือนกับเขาได้บันทึกเก็บไว้เก็บไว้สิ่งตรงไหนที่เขาจะไม่อยากรับรู้เขาก็จะ เขาก็จะลืมไปนะคะแต่ในวัยเด็กอันนี้ เหมือนกับแผ่นดิสที่มันใหม่ใหม่ๆใช่ไหมคะแผ่นซีดีใหม่ๆเพราะนั้นก็จะบันทึกแล้วก็ต้องพยายามใหม่ด้วยจดจำให้ดีนะคะอันนั้นก็คือความหมายของการ การอ่านนะคะทีนี้ตามหลักของหนังสือนะคะพอพูดถึงความหมายอะไรแล้วเราก็ต้องพึ่งหนังสือพจนานุกรมขึ้นมานะคะหนังสือพจนานุกรมบอกว่าต้องปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะบอกไว้ว่าอย่างไรบอกว่าการอ่านหมายถึงว่าตามตัวหนังสือดูหรือเข้าใจ นะคะ นะคะบอกว่าว่าตามตัวหนังสือนะคะหมายถึงหนังสือในเออขอโทษความหมายคำว่าการอ่านตามหนังสือพจนานุกรมนะคะบอกว่าหมายถึงว่าตามตัวหนังสือดูหรือเข้าใจ เข้าใจความจากตัวหนังสือสังเกตหรือพิจารณาดูเพื่อให้เข้าใจนะ